มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหาสัตตมวรรค ชานะอาชานะปัญหาที่10ถามว่า คนที่รู้ว่าบาปกระทำบาป กับคนที่ไม่รู้ว่าบาปกระทำบาป ข้างไหนจะได้บาปมาก อาตโขมิลินโทราชา พันเตนาคเสนะ ปุคเลนะปาปังวาทุกขเวทนา อปายภูมิงคัจฉตีติ สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้านาคเสน บุคคลผู้หนึ่งรู้ว่าบาปกรรมแล้วกระทำบาปกรรม บุคคลผู้หนึ่ง ไม่รู้ว่าบาปกรรม มากระทำบาปกรรมนี้ คนทั้งสองนี้จะได้ทนทุกขเวทนา ข้างไหนจะได้รับเวทนามากกว่ากัน ข้างรู้ว่าบาปกรรมนี้จะให้ไปอบาย รู้อยู่แล้วและกระทำนี้ จะให้ผลวิบากมากหรือว่า ไม่รู้บาปกรรมนี้จะให้ไปอบาย และมาขวนขวายกระทำบาปกรรมนั้น ได้เสวยผลวิบากมาก โยมยังสงสัย นิมนต์วิสัชนาให้แจ้งก่อน พระนาคเสนถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะมหาบพิตรผู้เป็นอิสราธิบดี คนที่ไม่รู้บาปกรรม กระทำบาปกรรมนั้น ได้เสวยทุกขเวทนามาก บุคคลที่รู้ว่าบาปกรรม กระทำบาปกรรมนั้นได้เสวยทุกขเวทนาน้อยขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากร มีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้เจริญ ธรรมดาว่าราชบุรุษราชอมาตย์ของโยมนี้ ที่ใครรู้แล้วว่า กระทำกรรมอย่างนี้มีโทษกฎหมายห้าม ไม่เกรงขาม ขืนกระทำความชั่วเป็นบาปกรรมอันลามกมิดีนี้ ต้องลงโทษเป็นทวีคูณ โยมนี้เข้าใจว่า รู้เองกระทำเองนี้ ได้เสวยสุขทุกขเวทนาณพระผู้เป็นเจ้า พระผู้เป็นเจ้าว่ารู้เองทำเอง ข้างฝ่ายอกุศลได้เสวยผลน้อยนี้เป็นเหตุไฉน นิมนต์วิสัชนาให้แจ้งก่อน สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากรตรัสถามดังนี้ พระนาคเสนจึงมีเถระวาจาว่า กิงมัญยสิมหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร บพิตรพระราชสมภารสำคัญอย่างไรเล่า นี่แน่อาตมาจะวิสัชนาให้พระราชสมภารเจ้าฟัง ตัดตังอโยคุลัง เปรียบประดุจบุรุษชายผู้หนึ่งรู้ว่าก้อนเหล็กแดงอันร้อน บุรุษชายนั้นจับก้อนเหล็กแดงนั้นเข้า บุรุษผู้หนึ่งเล่าทะเลือกถลน ไม่รู้ว่าก้อนเหล็กแดงนั้นร้อนรน ชายคนนั้นไปจับก้อนเหล็กแดงนั้นเข้า ดูกระบพิตรพระราชสมภารเจ้า คนทั้งสองซึ่งจับก้อนเหล็กแดงเข้านั้น ใครจะร้อนกว่านะบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้านาคเสน พระผู้เป็นเจ้านี้ฉลาด ชายที่ประมาทไม่ทันดู ไม่รู้จับเข้านั่นแหละร้อนมากนะพระผู้เป็นเจ้า พระนาคเสนจึงถวายพระพรว่า ฉันใด มหาราชะดูกระมหาบพิตรผู้ประเสริฐ บุคคลที่ละเมิด ไม่รู้จักว่าบาปกรรมกระทำอกุศลนั่นแหละ ได้บาปมากนัก เหมือนกันกับบุคคลไม่รู้ จูเข้าไปจับเอาก้อนเหล็กแดงนั้นขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากรชาวสาคละนคร ได้ทรงฟังก็สโมสรโสมนัสว่า กัลโลสิ พระผู้เป็นเจ้าวิสัชนาสมควร ชานะอาชานะปัญหา เป็นคำรบ10จบเท่านี้